วันนี้มาช่วยแม่ขายปิกนิก
หรอ
ดูไหมทำไมมันเยอะเยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าเดิมเหรอ
เอามาจากตรงนั้น
เอามาจากตรงนั้น อันนี้เป็นลายอะไร สติช
ไม่ใช่ บา
โอเค อันนี้ล่ะ
มอน
มอน อันนี้อ่ะ
เมาส์
เมาส์อันนู้นอ่ะ
เฟนเมาส์
โอ้อันนี้ลายหมีพู
มีภู
อันนี้อ่ะ
ภู
อันนู้นอ่ะข้างในอ่ะลายที่ปั้นชอบเปล่า
แม่
ทำท่าด้วยไปแมนโอเค อันนี้นะครับ เจ้าหญิง โอเค แล้วก็สไปเดอร์แมน
สั่งมาที่แม่หนูได้เลยนะ แล้วก็ปิ๊กเนี่ยถ้าใครไม่มีที่นอนก็ซื้อปิกนิกมาได้
อ๋อ แล้วก็บ้านมีที่นอนยัง
ก็นอนสบายไปเลย ก็นี้ผมปั้นชอบปิกนิกอะไรไหนที่สุดมาดูครับ
ไหนครับ
นี่ครับผม
อันนั้นคือผ้าปูที่นอน ปิกนิกคือพวกนี้เนี่ยในที่มีเนี่ยปั้นชอบลายไหนที่สุด
หนูชอบสไปเดอร์แมนแล้วก็ไอรอนแมนหนูเยอะๆหนูก็ได้มีตังค์ไปกินขนมนุ่มๆ
ใครให้กินอ่ะ
อันนี้
คือ
ไม่ใช่แม่นะปะอันนี้คือแม่ปลาทูนะ
อันนี้ลูกปลาทูเหรอ
แล้วก็ขอให้พี่มีความสุขกับที่นอนที่ตัวเองซื้อไป
น่ารักอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ
ไปครับ